ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้มาเจอเน็ตไอดอลครับจะพาเน็ตไอดอลทั้งสองคนนะครับ ลูกอีสานเล่นกินเที่ยวนะครับกับนี่ครับ
ผมรอย Channel ครับ
ครัวเอ้ยครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นไม่ใช่นะเนี่ยใช่ไหม
ผมร้อยครับผมร้อยครับ
ครับ คนบนดอยนะครับ
นี่ครับผมร้อย
จะ ในช่อง ดังสุดของมีคนดูอยู่สี่พันล้านคนนะครับเอ้ยสี่ล้านสี่ล้านครับ ช่องไอ้
สี่หมื่นล้านกันได้เหรอ
ชื่อชื่อชื่ออย่างไรชื่อคลิปอย่างไรเอ่อคลิปนี้ดังสุดครับ
กระกระพี่สิงห์นะ
กระทะ กระทะพีสิงครับอ่านี่ครับ
เดี๋ยววันนี้เรามาอยู่ที่
ครับ
อ่า หนังควายจี
ครับ ครับผมมาถึงนะครับนี่ครับร้านหนังควายจีนะครับโอ้โหอยู่อำเภอแม่สังเวชสายนะครับ นี่ครับ เป็นร้านน้อยๆติดกับชายทุ่งนะครับตอนเย็นๆนะครับมันเป็นบรรยากาศอย่างที่เปิ้งมากติดกับถนนสายที่เขาจะไปอำเภอเชียงแสนนะครับ สุดยอดนะครับ ลองพอไอ้ายแบบนี้ครับ
สาม
ใส่เลยครับเต็มที่ตึก ตึกตึกตึกนี่ครับตังควายจีนะครับอ่าเดี๋ยวจะฮือดูครับ
มาชิม
มาแล้วครับนี่ครับโอ้ยนี่กับคนโรงเรียนเหรอในเสื้อเนี่ยมันเจอกันธนูลูกอีสานเล่นกินเที่ยวนะครับอ่า
เดี๋ยวมาชิมหนังควายจีเหรอครับ
ซิมหนังควายจีครับ
หนังควายหนังควายหนังควาย
หนังควาย
อีหยังเนาะน้ำซาน้ำซา
นี่สุดยอดเดี๋ยวให้หน่อยเอากล้องพูดด้วยกันนี่ครับมาแล้วครับสามหนุ่มสามมุมวันนี้เขาจะกินหนังควายจีเอาเป็นภาษาอีสาน
อ๋อขอขอ หนังหนังควาย
หนัง
จีหนังครับ
จีหนัง
เอาเน้นๆหน่อย
เอาในเน็ตดัง
จีหนังควาย
จีหนังควาย
หนังควายจี
จี
เออ
เออจีก็จีมาจีก็จี
เออไปไป
ควายจีหนังควาย
ครับ เน้นเน้นเลยโอ้โหนี่ครับเผาแล้วก็ใจพัดลมนะครับพัดลมในการเพิ่มความแรงของไฟนะอันนี้ขายเส้นกี่บาทครับ
เส้นละสามบาทครับผม
เส้นละสามบาทขายมาเมื่อไหร่ยังไง
ครับขายมาสองสามปีแล้วครับ
สองสามปีแล้วกันอ๋อนี่ครับ
ครับ สองปีเข้ามานี่ครับ
มันเจอด้านหน้าอย่างครับนี่
จากหนังควายจีครับ
กาบ
ครับ
ไอ้กาบหนังควายจีนะครับนั่นอยู่ถนนอย่างก็ไอ้นี่บนห้องว่านี่
อยู่ถนนสาย แม่สายเชียงแสนครับ
ถนนสายแม่สายเจียงแสนอ๋อที่จะไปสามเหลี่ยมทองคำเนาะ
ครับ
ครับ
จีนี่จีแบบว่าหนังหนังในปรุงรสบ่ครับ
ครับ
สดๆเลยบ่ครับนี่
สดสดอันนี้
มักมาแล้วเนาะ
มักมาแล้วครับ
มักหรอบ่ครับ
มักมาแล้ว
มักมาแล้วนะครับ เผามันห่อนะครับแล้วก็
หนังควายหนังงัวครับนี่
ตุ๊บ
หนังควาย
ครับ
หนังควายจีทำไม
หนังควายจีเนี่ย
ว้าวหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไหนไอ้เอามือข้างไหนก็ตุ้ม
ฮะ
เอามือข้างไหนตุ้มครับ
เอาขวาครับ
ในพอในพอคอกันเหรอ มันต้องมีเนี่ยเนี่ยขอขอเห็นแขนเนี่ยแล้วในพอเปิดเท่านี้เนี่ยสมจิตสมจิตเอา นี่ครับสุดยอดเลยครับ
หน่อยแน่
นี่กะนี่ครับพอแค่เผานี่ครับ หนังควายจี
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวยังมาทันยัง
ปลาลูกอีสานครับคนบนดอยนะครับมาจิ้มหนังควายจีนะครับ
เดี๋ยวยังขาดลุงเด่นนะครับขาดลุงเด่นอีกคน
ใช้เวลาเผาใช้เวลาเผามาเมินครับเนาะเผา
เข้ามาเมินเข้ามาเมินครับ
สี่ห้านาทีเนาะ
ครับ
แต่ไฟมันต้องแห้งมันต้องมีพัดลมในการเล่งอุณหภูมิของไฟนะครับ
ครับ
แล้วแกก็จะ โอ้สามบาทคุ้มครับนี่เงา ร้านนี้เงาได้เฮ้ยดู เจ้าของมันก็ถ้าจะยาวอยู่เพราะ พ่อของแกกัน
เดี๋ยวให้พ่อขายได้ไหมครับ
ฮะ
เป็นเดียว
เออผมบักกินครับ
ว่ากินเราบ่ครับ
ครับ
แน่ถึงหู้เลยแล้วแซ่บครับ
ครับ
พกไว้อยู่ครับ
คนบนดอยมาเจออย่างน้อนี่ครับ นี่ครับ
ช่อง YouTube
นี่ครับออกกำลังกายเนาะมาออกกำลังกายกันแล้วครับอ๋อแล้วก็แก้เอวให้หน่อยเนาะ
อันนี้ก็ครัวครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น
ครับแก้เอวกันให้หน่อย
ลุงหนึ่งครับอันนี้ลุงหนึ่งกี่วันลบ
อันนี้ลุงหนึ่ง มีไส้ มีชัยครับ
วิชัย
วิชัยนี่ครับ มามามาบ่อยก็ครับ
ก็อยู่แม่สายเนี่ย
มาบ่อยก็ท่านนี่
ก็มาบ่อยบ่อยๆอ่ะ
แทบจะทุกเย็นนะครับมาปั่น
อ๋อครับ
มาบ่อยๆ
ไปถึงสามเหลี่ยมเหมือนกัน
ปั่นไปถึงสามเหลี่ยมอ่ะ
อ๋อครับสุดยอดครับ
แม่แม่แม่สายมันได้กิโลครับสามสิบถึง
ก็
นี่อยู่นี่ไหนเด็กอยู่สันถนน
นี่อยู่นี่ตรงถนนเนี่ย
อ๋อมันมันมาถึงนั่น
อืมครับครับครับ
ก็บ่ไกล นี่ไปอ่ะ
ครับผมแป๊บหนึ่งครับนี่ได้มาแล้วครับเวลาได้หนังมาแล้วครับดำดำปีปีดำขึ้นเลยเนาะเพิ่นก็จะเอามาใช้เครื่อง
ครับต้อง ต้องปั่นเอาออก มาปั่นเครื่องออกครับ
เครื่องปั่นออกนี่ครับ
มันจะได้ใส
อืมใส่เอาที่มัน
ครับ
เอาที่มันเป็น
บางให้มัน
ดำดำออกหมดเลยเนาะ
ครับ
นี่ครับ ปั่นนะครับเส้นสาวบาทเนาะ
ครับ
วันหนึ่งขายประมาณกี่เส้นครับนี่ที่ขายมานี่ยังมาได้นี่
มันมันมาแน่ครับ บางครั้งก็
สามสิบสี่สิบ
สามสิบสี่สิบบางครั้งก็ห้าสิบเส้นครับ
สามที่สิบเจ็ดอืม ครับ จะได้อยู่ใกล้ๆบ้านเนาะผมจะเอาเอาวันละสิบเส้น ผมมากครับ
เจ้า
ต้องตุ๊บให้มันจนนุ่มนุ่มแล้วก็มาปั้นให้มันจนใสนะครับนี่
เจ้าแม่น
นี่ครับเดี๋ยวเราขอดูกันเนาะ พอปั้นให้มันใสแล้วครับ จากสีดำๆนะครับ สีดำๆเขาเนี่ยปั้นแล้วก็มันจะใสแบบนี้ครับ มันจะสวยใสแบบนี้เสร็จแล้วเขาก็เอามาต้องใจพลังแขนเหมือนกับพี่สมจิตจงเจ้าหอนะครับนี่
ครับ
ตึกตึกตึกนี่ครับโอ้โห ไปเฮือเมียอุ้มมาดูหูเนอะคอแข็งนี่นะ <laughs> นี่ครับใส่เข้าไปครับตึกเออนี่ครับ ผมเอาสามเส้นนะครับ นี่ครับ สุดยอดครับตุ๊บเข้าไปครับโอ้โหนี่ครับแล้วมันจะไปซับปึ๊กปึ๊กปึ๊กแล้วครับเปิดก็มีน้ำจิ้มมือตัวมันก็ครับ
ครับ
ครับมีน้ำจิ้มสูตรเด็ดของร้านทั้งตัว เปิ่นคนทั้งเหนือทั้งเมืองเขาเปิ่นก็ห้องว่าหนังควายจีเนี่ยมันต้องเปิงกับ วงเล็บจุดจุดจุดตองแน่นะครับผมไม่อยากจะเออเออผมไม่อยากจะ
ข้าวตอง
<laughs> ครับมันจะนี่ครับมันจะเปิ้งกันดีมากครับ ตุ๊บเนี่ยตุ๊บละขาวหน่อยนะ ลองดูการตุ๊บครับ ครับ อย่างเขาเนี่ยก็ตุ๊บตุ๊บตุ๊บแล้วมันก็จะปุ๊ออกมาเลยนะครับ นี่ครับ แล้วซับเป็นตีนเป็นตีนนะครับเวลากินไปมันจะรสชาติมันมัน หอมนี่นี่เส้น
เออ
หืม
เขาตั้งนอกอันนี้เปิดกี่เส้น สอง สองเส้นต้องตั้งนอกสามอันนี้สอง
นี่ครับ
วันนี้เนี่ยสามอย่าเจ้า
ครับ
เปิดละสาม
เขาไหนนะเจ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาให้เปิดสักเส้นเนาะ
อ๋อเอาเอาเอาห้าเส้นเลยผมจะเอาห้าเส้นเลยครับ
ครับ เอาห้าเส้นนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาห้า
ห้ากะเจ้า
อ๋อได้ได้ ได้ครับได้ได้ครับคนบันดอย คนบันดอยเอาสั่งเพิ่มให้ลูปีเป็นสักเส้น
สี
สักสักสัก่เส้นว่ะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ห้า
อันนี้นี่ของไผ่ครับไอ้นี่
อันนี้ของไอ้นี่ครับอ๋อ
ไม่ใช่เนี่ย
อันนี้อันนี้ของเปิ่นนี่ครับ
อ๋อแล้วผมจะกลับมาพร้อมได้ <laughs> ตุบเลยครับนี่ฟันสุดยอดครับ
วิธีตุ๊บนะ
ตุบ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 นี่แหละนี่สาใจครับ
ทอดปอนน่ะเนาะ
เออคอนปอนเลยครับ คอนปอนใส่เนาะสุดยอดเลยครับ
น้อยนี่มันบะแตก
ให้มากินประจำก็
ครับประจำ
ประจำนะครับ
ต้องหาคนขาย
กูแรงเลยครับ กูแรงเลยเนาะเออนี่ครับของมันมัก
ขอลองสักสักกำได้ก่อน
เออเออแม่นแม่นแม่น เอาละครับคนบนดอยยอแล้วครับ เชฟกระทะผีสิงติ่งโอ้ยใส่แล้วครับ นี่ครับเชฟกระทะผีสิงออกรายการช่องสามมาแล้วนะออกทุกช่องกันนะครับ
มัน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 ได้น้ำหนัก
กระทะผีสิงนะครับตุบแล้วครับตุบ ตุบเลยครับ
เอ้ยโดนมือโดน
<laughs>
โรงเรียนเรา
ฮะ
ลองลองทุบหนังควายจีมา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอเส้นไหมก็ได้ผมรอเส้นไหมครับ
เจ้า
เออนี่ครับถึงเวลาครับตุบเสร็จแล้วก็จะเอามาซับ ซับซับเคล็ดลับอยู่ที่น้ำจิ้มกับมีผักพร้อมนะครับ ขายกันมาจัดมื้อแล้วเนาะผมก็ตั้งใจบัดบัดพอดีได้ผ่านมาบ่อยแต่ว่าเห็นแล้วไม่ได้แวะไง
จ้า
เพราะว่าเปิดจะขายเฉพาะตอนกี่โมงครับเปิดร้านกี่โมง
ไปไปโมงป่ายเจ้าไปสอง
ขายตั้งอ๋อขายมาตั้งแต่บ่ายโมงมานะครับนี่ครับซับแล้วครับ
แต่บ่ายโมงขึ้นมาครับ
นี่ครับ ซับนี่ครับ เส้นเจียงแสนที่จะไปสามเหลี่ยมทองคำนะครับ
เขาเอา
ผมไม่ได้เปิดแฟลชนะครับ
เดี๋ยวเขาใส่ถุงใส่ถุงเขา
เจ้าของร้านอธิบายดูวันหนึ่งขายหนักกว่าครับนี่ลองพอนี่ครับไอ้เรามาแนะนำเหรอ
อันนี้ครับ อันนี้เอามาขายวันหนึ่งประมาณ วันหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ลองกำได้ก่อนครับนี่ลองโชว์ได้ก่อนดึงขึ้นดึงขึ้นพอหน่อยได้ก่อนครับ ขอหน่อยหนึ่ง โอ้นี่ครับ
โอ้นี่หนังควายนะครับเนาะ
ครับไว้ครับ
ครับ ว้าวโทษสุดยอดไอ้ลองพอไอ้พอกล้องกำจะดึงแล้วพอกล้องกำเออเนี่ยครับ
แล้วคนขายรถอะไรครับเนี่ย
นี่ครับ สุดยอดครับ
โลละเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบบาท
อ๋
ครับ
โอ้
อ
อันนี้เป็นขายเป็นโลละเจ็ด
อันนี้กี่วันเขาจะหมดนี่
ฮะ
ขายกี่วันครับนมอีนี่
อันนี้ประมาณติดหนึ่งครับ
ของแท้
โอ้
แล้วแต่หนัง
อ๋อ
ติดหนึ่งเวลาหนังอันนี้ถ้าหนัง
จุจุได้บ่ครับนี่จุสดๆได้บ่
ฮะ
คน
นี่อย่างก่อน
กินสดๆเลย
จุจุถ้าเป็นคนอีสานคือเอาจิ้มน้ำจิ้มไง
อันนี้สดมาได้ครับเป็นหนัง
น้องเนาะแมนแมน
มันเหนียวมันเหนียวมันเหนียว
มันเหนียวครับ
มันเหนียวครับ
มันเหนียว
ครับ อันนี้เขาต้องไปปาดจะมามักครับ
ใส่เกี๊ยบ
ครับไปเดี๋ยวผมเรียนของโรงเรียนจะไม่โรงเรียนสั่งไปห้าเส้นเดี๋ยวตุ๊บผมเลยปั้นผมตัวนะครับสุดยอดครับ
เดี๋ยวสิ
สุดยอดนี่ครับต้องมันมาปิ้นอันนี้ของผมก็นี่
ครับ อันนี้
นี่ที่ยังแบบได้ได้เผาอ่ะเจ้าเนี่ยมันเป็นเส้นจี้อ่ะ
เนี่ยเหรอ
อันนี้มันเป็นเส้นเมื่อกี้ครับเตรียมยำได้ครับ
เจ้าเนี่ย เออที่ยังไม่ได้เผาคือเป็นเส้นจี้
อืม อืมนี่ครับไผ่มาอำเภอ ลูกจากแม่สายมาแล้วมันจะมีทางลัดนะครับที่เขาจะไปอำเภอเอ่อไปที่เอ่อสามเหลี่ยมทองคำครับนี่ครับเส้นสาวบาท ครับ เปิดก่อนนี้ยังให้มันตึงๆก่อน ก่อนมันห่อเนี่ยเขาสามารถดัดได้ดัดมันได้ครับเนาะ
ครับดัดได้
เราดัดได้เนี่ย ดัดให้มันตรงๆแล้วผมจะใช้เครื่องไปปั่นนะครับปั่นให้มันใสเลยนี่เปิดแล้วครับนี่อ่า มาพอครับ นี่ครับอ๋อส่งช่วยกันเนาะ คนหนึ่งเผาคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งเผาคนหนึ่งคัดเนาะ
เจ้า เจ้า
นี่ครับ
ใส่ก้อนหีหมูทุบหรอครับนี่
ยัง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 
บอก
เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีคนไอ้
คัดคัดคัดแหงมาก
คัดกรรม
เอา
คำเดียวนะแป๊บ
บรรยากาศ
ครับ
นี่ครับเผาไฟมา ดำๆแล้วก็
อันนี้ก็คือมา
เกียงมันขาว
ครับ
เอ่อ
เดี๋ยวโชว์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 ดูนะครับเดี๋ยวโชว์โชว์ดูหน่อย
กองเกาอะไรนะขัดขัดขัดเกียร์
นี่ครับโชว์ดูครับนี่ครับสุดยอดครับ
ครับหนังกล้วยจีเชียงราย
หนังคุ้ยหนัง
มา
ครับผม
คุ้ยจี
แต่อันนี้คือเฮ็ดเองธรรมดารับมาจากลาวเด้
เดี๋ยวลองให้แกตุ๊บแล้วก็
ขนาดตั้งขนมนะ
จะลองชิมกันดูนะครับนี่ครับ
นี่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 
เวลา
เดี๋ยว
ใจเครื่องปั่นลูกหมูเนี่ย
เขาเขาสิใส่เหล่าน้องจังหน่อยครับ
ว่างว่างว่าง
ใส่
อ๋อโอเค
จะใจถุงมือจะใจถุงมือแบบ
ถุงมือหนังเจ้า
ถุงมือหนังเพราะมันอันตรายมากเครื่องนี้มันจะปั่นมือเล็บหายเลยนะถ้าคนบ่าชำนาญนะครับ
เจ้า
มีวันพุธวันหินเจีย
แม่
ครับ
เฮียจีนหินเกียร์
แต่เวลาปั่นแป๊บนึงครับ
มันมันเหมือนฝอยทองอะเจ้าฝอยฝอยฝอยอะเจ้า
ครับ ตึบนี่ครับ
เวลาอูต้องแบบ
ถึงเวลาตึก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 
หน่อย นี่เฮ้ย
โอ้ยเราถูกแล้วถูกแล้วหมูหมูถูกก่อน
นี่ครับอืมนะครับ
อู้ขาวเลย ลองลองทุบดูมา น้อง ตากล้องตากล้องถ่ายหน่อย
อ่า
ถ่ายตอนทุบหน่อย ไอ้โนทุบโนทุบ
มาผมสิทุบ
ทุบเบิ้งทุบเบิ้ง
ตุ๊บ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 เนาะเดี๋ยวถ้าตุ๊บเสร็จซับใส่จานเรียบร้อยเราจะให้ดูในเมนูในในตอนชิมครับ
นี่ครับ เกียร์มาใส่ผมยังครับ
ครับอ่าลองทุบดูครับเดี๋ยวเล่มเล่มมือจะอยู่ไม่อยู่ลองรอที่ตามนะครับ
นี่ถ้าทุบถ้าทุบนิ่มๆอันนี้เขาเอิ้น
ตุ๊บ
แห้ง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 
เขาเอิ้นค้อนฮีหมูบ้านผมเอิ้นค้อนฮีหมู
ข้อหีหมู
อ่าค้อนฮีหมูครับ
ไม่แรงเลย
มันฮีหมูฮีหมูเป็นไงวะ
ไม่แรงเลย ใส่เลยครับ
หมดแรงแล้วครับหมดแรง
หมดแรงครับอืม
บ่หมดครับเสียวซ้ำไหนอยู่นี่
นี่ไทยไหนครับ
ยกสูงสูงยกสูง
เปิดสั่งมันเปิดสั่งผู้เทพคนเรา
โอ้อันนี้ อันนี้มันขาดคือขายบ่ได้แล้วครับนี่ต้องทิ้ง
เดี๋ยวนะ
เอา
อืมนั่นแหละมันเป็นยังไง
มากเลย
เป็นยังไง
ชอบมาก
นี่
มันนิ่มครับ
มันมันมันนวลนะครับมันจะนุ่มๆในปากนะลิ้นนะครับ
เนื้อเรามาแบบบ่ได้ตากแดดหลายแดดครับแดดเดียว
นุ่มแล้วครับแค่นี้นุ่มแล้วแล้วเขาก็มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะเดี๋ยวรอชิมต่อน้ำจิ้มสูตรเด็ดเราเลยครับ
ลุงนิน
ครับเราเบิ่งโพสต์บนดอยสิทุบ
นี่อีหกนะ
ตามขั้นตอนเราตามวิธีทำเขาก็ใส่ถุงมือลอง
เอาอันนั้นเอาเส้นยาว
สิทุบหนังโคจีให้เบิ่งครับโพสต์บนดอย
ตุ๊บดูน้อง ลองตุ๊บนะ
ยอกครับยอก
เอ้ย เอ้ยถ้ามีช่องถ้าเป็นช่องของไอ้คนบันดอยแนวแนว
แมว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 อะไรใส่เอฟเอ
ใส่เลยครับตึง
ใส่แห้งๆครับใส่แห้ง
ตึงอุ้ย ไม่ใส่กันระวังระวังผมไม่มือนะครับ
โอ้โหบัจใจครับบัจใจ
จะตลกไปไหนเนี่ยมันร้อนจะตายเนี่ย ตึง
อ่อนหนอนมันจับไป
ตึง ผมกินประจำนะเพราะที่ผมจะมาทุบแล้วจะละเอียดเยอะมันจะเวลาเขากินเนี่ยมันจะ มันจะมันจะประมาณนี้
ตัวไม่ได้มันมันนุ่ม
นี่นี่ เนี่ยใช้มือพิษมาแล้วนี่ครับ นี่
นะครับเจ็ดละยี่สิบบาท
นี่ อย่าไปรีบกินนะอย่าไปรีบเคี้ยวต้องอม น้ำลายเขาเนี่ยจะไปทำปฏิกิริยากับหนังวัว มันจะเพิ่มความมันมันจะปุ๊มันจะปุ๊ออกมา
บอม เนื้อ เนื้อแบบนี้คือเนื้อไหมครับต้องจิ้มน้ำจิ้มแต่ผมเลยเพราะว่าคนบริมักเข้ม
โอ้ยสุดยอดสุดยอด ขอขอกล้องนี้หน่อย
นี่ครับมีน้ำจิ้มขม
ครับ
มามากล้องนี้ครับ
ป่ะครับ
บอกผมเจ้ามันจะ
อยากไปลองไปชิมครับ
อ่ะ
น้ำจิ้มสามรสเป็นน้ำจิ้ม
อัน
อ่ะเดี๋ยว
มะขาม
นี้หยุดก่อน
แป๊บนึง
เจ้า
น้ำไม่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำบ่ น้ำจิ้มไม่ใส่
ครับ
อืม
อืม
เดี๋ยวมากินข้างนอกก็ได้แจ้งหน่อย
ตุ๊บเพื่อเปิ่นกันนะเออเส้นนั้นน่ะ
อ๋อ
เอา
นะไปอยู่ในรถนะเหรอ
อืม โอ้ช่างภาพ
โอ้นตุ้งหนังค่ะ
เอานั่งคุณ
เมื่อกี้นี่
ครับมาจิ้มพอน้ำจิ้มของมัน เอาเป็นปุ๊กไปเลยเขาก็กินแบบนี้ครับแล้วเขาใจไหมนี่ก่อนใจมือบิดเอาครับบิดปืด แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มนะครับ
เอา
น้ำจิ้มของแกเป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะครับเวลาจิ้มกับคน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 แล้วก็ ใส่เข้าไปเลยครับ
เราจะให้พี่คนบนดอยชิมนะครับต่อไป
โอ้ย
มาเลยครับผม
คนมีพักข้างพ่อม
เคี้ยวเพิ่งเคี้ยวเสร็จเนี่ย
ผมจะเอาน้อยผมสูตรผมไม่ต้องเต็มเต็มเลย
โอ้
คนบนดอย Channel ครับ
เชฟกระทะผีสิง
เชฟกระทะผีสิงเราจะมาเป็นครอบครัวผีสิงกันนะครับ
อืม
อ่ะเก็บครับ กินแซ่บดิ
อันนี้ใส่ถุงกับเจ้าเดี๋ยวได้
เอา ถ้ามันเหลือก็ใส่ถุงครับมันเหลือก็
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตุ๊บหน่อยครับเดี๋ยวรอครับ
อ๋อขอโทษขอโทษหน่อยขอโทษหน่อยครับลูกค้าปลร้อนลูกค้าปลร้อน
ครับผมขอตุ๊บนะครับ
ขอโทษนะครับสุดยอดครับ
ใจอ่ะคุณยาสีเนี่ย
ครับมาแล้วครับนี่
โอ้ยเสียวใส่
เพียงรังแค่เลย
ครับอู้
เต็มเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ขี้พูนขี้ฝุ่นเท่านี่ครับ
เต็มไหมน้องๆแค่มันเต็มเลย
ฮ้อนก็ฮ้อนอ่ะชิมดูทีนี้ชิมแบบแจ้งๆหน่อยเดี๋ยวผมขอชิมขอขอพับกล้องไว้หนึ่งอ่าคนบันดอยกับลูกอีสานชิมก่อนปิดคลิปให้โรงเรียนครับ นี่ครับหนังควายจีรสชาติมันเป็นอาหารบ้านๆแต่ว่ารสชาตินี่ครับ
แซ่บมาก
กืบเข้าไป ก็พักไว้หน่อยจืบเข้าไปครับ จืบเข้าไปครับคำนี้เอาใส่เอาใส่สักสามตีนเหรอ เออจืบเอออีกอะ
สุดยอดครับ
เหมาะแต่แต่ครับนี่ครับ
อืมเขาต้องแบบนี้
อ่า
<laughs> บ่เอา
เขาต้องแบบนี้ครับ
เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเดินทางไปกันไปที่อำเภอสามเหลี่ยมทองคำเนาะไปอำเภอเชียงแสนแล้วก็เข้าอำเภอดอยหลวงครับกับทะลุไปที่อำเภอเวียงเชียงรุ่ง
เดี๋ยวขอวันขอวัน
พรุ่งนี้บ้านต่อบ้านมิสเตอร์ฮอตเซียครับ
อืมได้
เอาให้โรงเรียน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 อ้าวโรงเรียน
แอนเดี๋ยวเอาเบ๊ถือถือกล้องลงกันมา
โรงเรียนมา
ครับ
โอเคนี่ให้โรงเรียนครับโรงเรียนครับ
สุดยอดหนังควายจี ผมบอกเลยว่า
เส้นแล้ว
โอ้ยมาซิมต้นตำรับสุดยอดเลยน้ำจิ้มเพิ่นแซ่บเลย
มาบ มาบ
ต้องแบบนี้
เข้าให้ครับสุดยอด
ขอน้ำ
ผักยัดเข้าไปครับผักผัก
ตามด้วยผัก
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึง
มันเป็นเมนูอร่อยไปบ้านทุ่งอ่ะ
แม่น
คนต้องมากจริง
สุดยอดหนังควายจีครับ
ถ้าเวลากินมันท้องไว้กินเร็วโอ้ไม่ก่อนครับ
เดี๋ยวเชฟธนงครับเชฟกระทะผี
มันจะละลาย
เราจะไม่เป็นเชฟกระทะผีสิงกันนะครับ
เชฟหนังควายผี
เราจะเรียนหนีจากเรายานผี เห็นไหม
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย เดี๋ยวของลุยสานครับลุยสานครับ
อย่าลืมอย่าอย่าต้องรอที่ตามตอนนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะผมจะพาไปเดินทางไปที่บ้านของ
แซ่บมาก
เจอมันเจอมันแน่ใจครับบ้านของ
ผู้จ๋าลองไหม
ปูจานลองไหม
ดังๆเลยเอาเอาดัง
ครับผม
ปูจานลองไหมครับมีให้แค่เท่านี
ลุงเด่นอุ่น ได้ครับ นี้่
นะครับ ฝากกดติดตาม คนบนดอยนะครับแล้วก็ช่องของ ลูกอีสานเล่นกินเที่ยวนะครับ
ยำอยู่ครับยำอยู่
ครัวบ้านทุ่งโรงเรียนพากินพาเที่ยวครับ
หนังควาย
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสุดยอด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับก็วิธีการกดติดตามหรือว่ากด subscribe นะครับวิธีทำก็คือนี่ครับ สมมุตินะครับนี่ครับกดติดตามตรงนี้นะครับ หรือว่ากดติดตามหรือกด subscribe ครับนี่ครับ นี่ก็คือกดติดตามแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนหรือมือถือนะครับ สมมติเรากดติดตามเสร็จ ต้องการการแจ้งเตือนจากลุงเด่นทุกครั้งที่ที่ผมโพสต์คลิปลงนะครับ เราก็จะกด ตัวระฆังตรงนี้ครับตึ๊ด กดนี้นะครับ นี่ครับ พอกดนี่เสร็จเอ่อ เขาจะถามว่าคุณจะรับการแจ้งเตือนจากทุกครั้งไหมแล้วก็กด มันกดมันกดรับแจ้งเตือนนะครับ พอผมเอาคลิปลงเสร็จเอ่อ มันก็จะไปดังในมือถือของเพื่อนๆเลยนะครับนี่ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่มาติดตามครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ